หูยขายดีจังเลยอ่ะ เห็นเขาเปิดร้านกาแฟแล้วก็อยากเปิดบ้างจัง มันต้องทำยังไงบ้างเนาะ สามสิ่งที่ควรรู้ก่อนเปิดร้านกาแฟ มาดามเปิ้ลมีคำตอบวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับมาดามเปิ้ลอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลนะคะ ตรงตามหัวข้อต้นเรื่องเลยนะคะ หลายๆคนเลยที่เข้ามา ทักแชทมาดามนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะ ว่าเอ๊ะมาดามหนูอะ ไม่มีพื้นฐานอะไรเลย ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง คือหนูเห็นมาดามเปิดร้านกาแฟหนูเห็นพี่ๆเขาเปิดร้านกาแฟ หนูก็อยากจะเปิดบ้าง อยากจะมีความรู้กับเขาบ้าง อยากจะมีอาชีพกับเขาบ้าง เปิดร้านกาแฟมือใหม่เลยกิ๊กเลย ไม่รู้เริ่มต้นยังไง ลองฟังบทความนี้ดูนะคะ ที่มาดามเปิ้ลรวบรวมมาทั้งหมดให้กับเพื่อนๆนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ คุณจะเปิดร้านกาแฟใช่ไหม คุณต้องเรียนรู้สูตรชงกาแฟก่อนค่ะ นี่คือข้อแรกนะคะ เรียนรู้สูตรชงกาแฟสูตรน้ำชงต่างๆ คุณต้องรู้นะคะ ทีนี้คุณจะรู้ได้ยังไงอ่ะ คุณจะดูจากไหนอ่ะ คุณสามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้แบบฟรีๆจาก YouTube นะคะ จากช่อง YouTube ช่องต่างๆ จากเพจต่างๆ คุณเรียนรู้ฟรีๆได้ค่ะ หรือคุณจะเข้าคอร์สเรียนเป็นเรื่องเป็นราวไปเลย คือหนูไม่ค่อยจำอ่ะมาดามเปิ้ลหนูจดไว้ก็ทำสูตรหายไปหมด ไม่รู้จะเอายังไงดี หนูเป็นคนขี้หลงขี้ลืมนะ เข้าใจอะไรก็ยาก ดูแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ เข้าคอร์สเรียนไปเลยไหมนะคะ เอาอย่างนี้ไปเลย คือเอาง่ายๆเลย มันจะมีสองแบบนะคะ แบบหนึ่งคือเรียนฟรีในช่อง YouTube คุณก็เข้าไปเรียนเอาจดจำเอาจดเอาเขาทำยังไง อันนี้คุณไปเรียนรู้เอาฟรีๆได้เลยสบายมาก จดเอาเลย หรือเพื่อนๆกรณีที่แบบอยากเรียนรู้แบบจริงๆจังๆไปเลยกับคนที่เขามืออาชีพเลยอ่ะ คนที่เขามีผลลัพธ์ที่แบบโอ้โหทำให้เขาเปลี่ยนนะเปลี่ยนเขาเรียกอะไร เปลี่ยนชีวิตไปเลยอ่ะ เอออยากเรียนกับคนแบบนั้น คนต้นแบบแบบนั้น อันนั้นคุณก็ต้องยอมรับที่จะต้องมีค่าเล่าเรียนนะคะ มีค่าเล่าเรียน ทำไมต้องมีค่าเล่าเรียนล่ะมาดามเปิ้ล ช่องฟรีเขาก็มีอ่ะ หนูจะเลือกอันไหนดี ระหว่างฟรีกับไม่ฟรี มาดามให้ให้แง่คิดอย่างนี้เพื่อนๆคืออย่างนี้ คือถ้าเพื่อนๆเรียนฟรีนะ เพื่อนๆบางคนมาดามเข้าใจนะคะ อาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องปัจจัยต่างๆเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆจะเรียนฟรีเพื่อนๆก็ต้องขยันหน่อยนะขยันเออดูเขาดูหลายๆช่องไม่ได้ดูช่องเดียวดูหลายๆช่องดูดูแล้วจดจำจดรายละเอียดทุกอย่าง เพราะแต่ละช่องมีเทคนิคไม่เหมือนกัน แต่ละช่องเขาก็มีสูตรของเขามีเทคนิคในแบบของเขามีสไตล์ของเขานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็เรียนรู้แล้วคุณจดจำเอานะคะ หรือถ้าแบบเสียเงินล่ะ แบบเสียเงินคือ คุณจะได้เรียนรู้ทุกอย่าง ในในในตัวสูตรชง อันนี้แน่นอนอยู่แล้วสูตรชงคุณต้องรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว มันชงยังไงมันใส่ยังไงมันเริ่มต้นยังไงนะคะ และที่สำคัญคุณได้เรียนรู้ประสบการณ์ล้วนๆของคนต้นแบบคนนั้น คุณถามอะไรมาเขาตอบคุณได้หมดอะเออเพราะอะไรเพราะประสบการณ์เขานะคะมันไม่ใช่แค่เรียนมาอย่างเดียวมันประสบการณ์เขาล้วนๆที่เขาเอามาบอกคุณเขาเอามาสอนคุณนั่นแหละทำไมคุณถึงมีต้องมีค่าเขาเรียกอะไรอะต้องมีค่าใช้จ่ายต้องมีค่าเรียนเพราะอะไรทำไมต้องมีค่าเรียนเพราะอะไรมาดามบอกตรงนี้เลยจากใจเลยนะคะเหมือนมาดามเนี่ยมาดามก็ไปเรียนมามาดามไม่ได้ดูจาก YouTube แล้วเปิดร้านนะมาดามไปเรียนมาด้วยเงินหมื่นห้านะคะ แล้วทีนี้เนี่ยทำไมมาดามถึงยอมจ่ายเงินหมื่นห้าเพราะมาดามมองว่ามาดามจ่ายเพื่อไปเอาอาชีพมาสร้างอาชีพให้ตัวเองอะ มาดามมองอย่างนั้นนะคะมาดามไปจ่ายลงทุนให้ตัวเองลงทุนความรู้ให้ตัวเองเพื่อให้ตัวเองมีอาชีพมาทำมาหากินแล้วสุดท้ายแล้วมันก็ต่อยอดให้มาดามมาได้ถึงทุกวันนี้ไงเพราะมาดามเรียนหมื่นห้าในวันนั้นไง นะคะอ่าอันนี้คือคือหมื่นห้ามันเป็นค่าความรู้ของเขาอ่ะคุณมันเป็นค่าความรู้ของเขาค่าประสบการณ์ของเขานะคะแน่นอนตอนที่มาดามไปเรียนมามันเป็นไปไม่ได้ที่มาดามเรียนมาแล้วมาดามจะมาสอนเพื่อนๆเลยถ้ามาดามเรียนมาอ๋อเพื่อนๆเฮ้ยนี่ฉันไปเรียนมาเขาบอกเขาบอกอย่างนี้ว่าแกเขาบอกว่าใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะนะแกเออเออแล้วก็ใส่นมหนึ่งหนึ่งแก้วเป๊กเออใส่นมจืดหนึ่งแก้วเป๊กอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นการอ่านหนังสือให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆนึกออกไหม มันไม่มีประสบการณ์อะไรเลยนึกออกไหมคือคือไปรับรู้มาแล้วก็มาบอกต่อเพื่อนซึ่งไอการบอกต่อก็ไม่รู้จะบอกต่อผิดหรือบอกต่อถูกประสบการณ์ก็ไม่มีเวลาที่เพื่อนๆเจอปัญหาอะไรมาดามก็ไม่สามารถตอบเพื่อนๆได้เลยเพราะไม่มีประสบการณ์ วันนั้นที่มาดามเรียนเมื่อเจ็ดปีก่อนนู้นเนี่ยแปดปีก่อนนู้นเนี่ย ประสบการณ์มาดามสั่งสมประสบการณ์มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ไม่ได้หมายความว่าเรียนมาแล้วจะสอนเพื่อนๆได้เลยนะ มันต้องประสบการณ์อีกนะเอา เออเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ที่มันเป็นค่าเรียนค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นค่าความรู้ของเขาค่าประสบการณ์ของเขาทั้งหมดที่เราไม่สามารถหาซื้อที่อื่นได้ นะ เราไม่สามารถหาซื้อที่อื่นได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันเนี้ยคือคือคือแบบที่แตกต่างนะคะอันที่เรียนฟรีใน YouTube เพื่อนๆหาดูได้เลยมีหลายช่องเยอะแยะที่เขาเอามาบอกเพื่อนๆเพื่อนดูหลายๆช่องเพราะแต่ละช่องเขาจะมีสไตล์ของเขาอยู่นะคะส่วนเพื่อนๆที่อยากจะเรียนกับคนต้นแบบเลยนะคนที่เขาโอ๊ยประสบการณ์เขาเยอะมากนะคะผ่านมาเยอะละผ่านมาหลายสมรภูมิแล้วอันนั้นจำเป็นอันนี้มาดามบอกได้เลยนะจำเป็นมันต้องมีค่าใช้จ่ายไม่มีอะไรไม่ลงทุนนะนะคะไปเรียนรู้สูตรนะคะเรียนรู้สูตรจะเรียนรู้ฟรีหรือคุณจะจ่ายเงินอันนี้แล้วแต่ความสะดวกของคุณนะคะ แล้วคุณก็ต้องรู้ด้วยว่า วัตถุดิบเนี่ยเขาใช้อะไรมั่ง มาดามบอกได้เลยนะคะวัตถุดิบต่างกันก็ให้รสชาติที่ต่างกันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเรียนรู้ด้วยไม่ใช่รู้แต่วิธีชงอย่างเดียววัตถุดิบเขาใช้อะไรบ้างอันไหนดีกว่ากันมันแตกต่างกันยังไงคุณต้องรู้นะคะถ้าเกิดอยากรู้ลึกขนาดนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็จำเป็นที่จะต้องเข้าเรียนเป็นคอร์สนะคะอันนั้นจำเป็นก็คือเรา เขาเรียกอะไรลงทุนความรู้ให้กับตัวเอง เพื่อให้ตัวเองไปไป หา หารายได้ให้ตัวเองนะคะ ทีนี้ข้อสองอุปกรณ์ที่ใช้ในการเปิดร้าน เขาใช้อะไรมั่งอะอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเปิดร้านเพื่อนๆจะใช้แบบไหนนะคะ อย่างแรกเลยหม้อต้มน้ำร้อนอ่าหม้อต้มน้ำร้อนคุณจะใช้แบบไหน เริ่มแรกคุณจะใช้แบบไหนอ่าจะใช้แบบนี้ไหมกาต้มน้ำร้อนแบบนี้ เพราะว่ายังไม่มั่นใจว่าตัวเองจะขายได้หรือเปล่า อันนี้ไม่กี่บาทหกเจ็ดร้อยแปดร้อยนี่แหละจำไม่ได้ แบบนี้ หรือจะใช้เป็นหม้อสามหลุมแบบของมาดามเปิ้ลนะคะหม้อสามหลุมแบบนี้ หรือ เพื่อนๆจะใช้เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรถังน้ำร้อนอะ <coughs> ขออภัย ถังน้ำร้อนที่เขาใช้เป็นการน้ำร้อนไฟฟ้าแบบนี้ นะคะอ่ะจะใช้แบบไหนที่ที่คุณคุณก็ต้องดูในเน็ตอะดูในเน็ตเอาว่าราคามันเท่าไหร่นะคะแล้วคุณสะดวกยังไงนะคะเอออันนี้คือหม้อต้มนะถ้าคุณจะใช้หม้อต้มสามหลุมแบบของมาดามเปิ้ลคุณก็ต้องซื้อแก๊สถังหนึ่ง ซื้อแก๊สถังหนึ่งแล้วคุณก็ต้องซื้อขาตั้งขาตั้งที่จะเอาหม้อสามหลุมไปวางอะขาตั้งเตาแก๊สอะเออที่จะเอาหม้อหม้อสามหลุมไปวางอะเอออันนั้นด้วย หรือถ้าคุณไม่สะดวกซื้อแบบนี้ก็ซื้ออย่างนี้ไปเลยง่ายดี เปิดร้านแรกๆเรายังไม่รู้เลยว่าจะดีไม่ดีนึกออกไหมเออก็เป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นพวกโถชง ถ้าเป็นกาแฟโบราณนะถ้าเป็นพวกโถชงอย่างนี้ถุงชงแบบนี้นะคะถุงชงอย่างนี้หรือจะเป็นถุงชงไซส์เล็กแบบนี้ นะคะนี่คือสิ่งที่คุณต้องใช้แก้วชง แก้วตวง นี่คุณต้องใช้นะคะแก้วชงใช้ขนาดสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะส่วนแก้วตวงมาดามใช้ขนาดสี่สิบห้า มิลลิลิตร หาซื้อได้ตาม Lazada ก็ได้นะ Lazada เขาก็มีหรือว่าตามร้านทุกอย่างยี่สิบบางที่เขาก็มีนะแบบนี้เนี่ยแบบนี้ นะแล้วก็จะเป็น แก้วเอยช้อนชาแบบนี้นะคะช้อนชาอย่างนี้ ช้อนโต๊ะ แบบนี้มาดามซื้ออยู่แมคโครนะคะอันนี้มาดามซื้อที่แมคโครแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกร้านทุกอย่างยี่สิบจะมีอยู่นะบางที่อ่ะเออก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่นี่คืออุปกรณ์คร่าวๆที่เพื่อนๆต้องใช้อ่าเขียงเล็กๆเอาไว้หั่นมะนาวถ้าเพื่อนๆจะใช้มะนาวสดเนาะมีดเล็กๆอย่างเงี้ยเออมีอะไรอีกอ่ะ แล้วนอกนั้นก็จะเป็นอันนี้คือคือเบื้องต้นที่เพื่อนๆต้องรู้ถ้าเพื่อนๆจะจะมีเมนูปั่นด้วยก็ต้องใช้เครื่องปั่น นะคะเครื่องปั่นคุณดูที่กำลังวัตต์นะคะเวลาที่คุณจะซื้อคุณดูที่กำลังวัตต์คุณอย่าลืมว่าเราใช้เครื่องปั่นในการปั่นขายเราไม่ได้ใช้เครื่องปั่นในการปั่นในการกินในบ้านถ้าปั่นในการกินในบ้านเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องกำลังวัตต์สูงมากหรือแพงมากว่างั้นเถอะเออเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เขาโหดมากนึกออกไหมแต่ทีนี้เนี่ยเราเอามาปั่นขายเราจะใช้เขาแบบโหดมากๆเลยปั่นมันทั้งวี่ทั้งวันปั่นมันทุกวันด้วยเพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องซื้อกำลังวัตต์ที่มันสูงหน่อยแล้วก็มีความคงทนหน่อยนะคะปกติมาดามใช้ของชาร์ปนะคะก็จะทนก็เพื่อนๆลองเข้าไปดูใน Lazada ได้อีกเช่นกันเพราะว่าบางบางทีมันมีช่วงลดราคาด้วยนะคะลองเข้าไปดูได้อ่ะ ทีนี้ ทำเล ทำเลทำเลทำเลนี่สำคัญอีกข้อหนึ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ตกม้าตายกันเยอะมาก ทำไมมาดามถึงพูดอย่างนั้น ตกม้าตายคืออะไร คือคนเราเวลาจะมองหาทำเล เราก็จะมองหาตรงที่ที่มีคนเยอะๆถูกปะใครจะบ้าไปมองหาทำเลที่มันไม่มีคนเนาะเป็นป่าช้าขนาดนั้นไม่มีหรอก คนทุกคนก็ต้องมองหาทำเลที่มันเยอะๆแต่คุณเคยเจอไหมทำเลคนเยอะแต่ไม่มีคนซื้อ อืม คนเยอะเดินพลุกพล่านพลุกพล่านโอ้โหเต็มไปหมดเลยแต่ขายไม่ได้ ไม่มีคนซื้อ มันเกิดจากอะไรนะคะ อ่าอย่างแรกที่มาดามเคยมีประสบการณ์กับมันนะอาจจะไม่ได้ถูกทั้งหมดทั้งมวลนะคะอันนี้ตามประสบการณ์ของมาดามคนเยอะแต่ไม่มีคนซื้อคือสินค้าคุณอ่ะมันไม่ตรงใจของคนแถวนั้นที่คุณไปวางอ่ะ เออสินค้าคุณอ่ะมันไม่โดนใจเขาอ่ะคุณเอาไปวางตรงที่ที่เขาไม่กินคุณอ่ะเอาง่ายๆเออนะแล้วก็สอง พฤติกรรมลูกค้าล้วนมีผลกับการขายของคุณทั้งสิ้น เพราะอะไรพฤติกรรมลูกค้าบางครั้งเป็นอย่างนี้ค่ะคุณเคยเจอไหมคุณนั่งขายอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ามันจะมีมันจะมีเยื้องๆกับคุณไปหน่อยมันจะมีแบบพ่อค้าแม่ค้านั่งขายตรงนั้นอ่ะสามสี่โต๊ะ พฤติกรรมลูกค้าชอบเดินไปซื้อแต่ตรงนั้นแหละไปออกันอยู่แต่ตรงนั้นแหละจะไม่เดินมานิดนึงมาหาเราสักนิดนึงไม่มีไม่เดินถึงเดินก็ผ่าน เคยเจอไหมแบบนี้ นี่คือพฤติกรรมลูกค้าคือเขาจะซื้อมันแต่ตรงนั้นแหละใครขับรถมาหรือใครเดินมาก็จะไปกองกันอยู่แต่ตรงนั้นจะไม่ยอมเดินแฉลบมาตรงนี้สักนิดเลยไม่เดินไม่มาไม่มอง มันเป็นอย่างนั้นนี่คือพฤติกรรมของลูกค้าพฤติกรรมการซื้อของลูกค้ามีผลกับเราทั้งสิ้น บางคนเขาไม่กินแบบนี้เขาไม่ชอบแบบนี้คนแถวนั้นไม่นิยมแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการหาทำเลเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างมากที่มาดามเปิ้ลเคยแชร์ไปแล้วเพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าเพื่อนๆจะขายอะไรขายน้ำมารู้แล้วว่าเพื่อนจะขายน้ำแต่จะขายน้ำอะไรคุณรู้หรือยังว่าน้ำแต่ละแต่ละกลุ่มมันมีกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกันมาก มาดามเคยแชร์ไปแล้วว่าคุณจะขายอะไรอะกาแฟโบราณเหรอกาแฟสดเหรอชานมไข่มุกเหรอคุณรู้ไหมสามกลุ่มนี้คนละกลุ่มกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ แล้วคุณเอาไปตั้งอ๋อคนเยอะโอเคเอาชาไข่มุกไปตั้งเลยคนเยอะๆขอโทษนะคะคุณดันไปตั้งไอ้ตรงที่แบบส่วนใหญ่เป็นแม่บ้าน เออเป็นแม่บ้านที่เขาไม่ค่อยกินชานมใส่แป้งต้มอ่ะไข่มุกอ่ะเขาไม่กินเขาดันชอบไปซื้อน้ำปั่นกินอย่างเงี้ยอ่ะเขาดันไปชอบซื้อกาแฟสดกินอย่างเงี้ย สินค้าเราไม่โดนใจเขาคนแถวนั้นไม่กินหรือคุณดันเอากาแฟโบราณอย่างมาดามเปิ้ลนี่แหละไปตั้งอยู่ตรงนักเรียนนักศึกษาอยู่มันไม่กินค่ะ เขาไม่กินเขาไปกินชาไข่มุกกันเฮ้ยเขาจะมากินทำไมชาไอ้กาแฟโบราณมันก็อาจจะมีบ้างนั่นแหละมีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กนักเรียนเอ่ยนักศึกษาเอ่ยเขากินชาไข่มุก ชาไข่มุกน้ำปั่น เพราะฉะนั้นการที่คุณจะหาทำเลได้แบบดีหน่อยอ่ะเออไม่ใช่มองหาแต่ว่าคนเยอะอย่างเดียวนะคุณต้องดูด้วยว่าคุณจะขายอะไรแล้วกลุ่มลูกค้าคุณเป็นใคร กลุ่มลูกค้ากาแฟสดก็กลุ่มผู้ใหญ่ กลุ่มวัยทำงานกลุ่มหนุ่มสาวออฟฟิศ อ่าหนุ่มๆสาวๆอ่ะกลุ่มเนี้ยเขาจะชอบกินกาแฟสดนะคะคุณก็ดูว่าคุณคุณคุณควรจะไปตั้งตรงไหนมันเหมาะสมไหมแถวนั้นอ่ะไม่ใช่มีแต่โอ้แม่บ้านอยู่เยอะแยะไปหมดหรือเป็นแบบ คนแก่คนเฒ่าคนแก่ที่เขาเขาไม่กินกาแฟสดอ่ะเขากินกาแฟโบราณอ่ะเออคุณต้องดูด้วยนะเออมันสำคัญนะหรือคุณจะเอาชาไข่มุกไหมชาไข่มุกกลุ่มชาไข่มุกใครคะกลุ่มชาไข่มุกกลุ่มนักเรียนนักศึกษากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มวัยทำงานหนุ่มสาว อย่างนี้ไม่กิน คุณไม่ต้องเอามาขายให้อย่างนี้แทบจะไม่กินเลยเขาแทบจะไม่มองก็มีบ้างที่กิน แต่ก็น้อยแต่มันก็ไม่ได้บึ้มบั้มบึ้มบั้มไงนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ว่ากลุ่มลูกค้าคุณอะใคร กาแฟโบราณกลุ่มกลุ่มลูกค้าคุณใครคะกลุ่มผู้ใหญ่ กลุ่มผู้ใหญ่กลุ่มแม่บ้านนะคะแล้วก็กลุ่มชาวบ้านที่เกี่ยวกับเกษตรกรชาวไร่ชาวนากลุ่มนี้ชอบกินแล้วมาดามขายดีมากๆกับกลุ่มนี้เลย นะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูเลยขนาดร้านมาดามนั้นนะตอนนั้นมาดามตั้งอยู่รั้วโรงเรียนด้วยซ้ำรั้วโรงเรียนที่มีโรงเรียนอยู่ สามพัน คน นักเรียนไม่กินกาแฟโบราณร้านมาดามเปิ้ลเลย มันไม่ใช่แนวเขาคุณนึกออกไหมมาดามไม่ได้นักเรียนแต่มาดามได้พ่อแม่นักเรียนอีกทีนึง เออนั่นแหละมาดามถึงบอกว่าเฮ้ยหลายคนตกม้าตาย คิดว่าไอ้ทำเลตรงนี้เหรอแม่งคนโคตรเยอะเลยเจ๋งว่าคนเยอะมากเลยแม่งรถผ่านไปบุ้มบั้มบุ้มบั้มสุดท้ายตัวเองมาตั้ง เงียบสนิท เห็นไหม เออเพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆดูให้ดีๆก่อนว่าเฮ้ยตัวเองจะขายอะไรตัวเองรู้ยังตัวเองจะขายอะไรจะขายชาไข่มุกกลุ่มลูกค้าคือใครจะขายกาแฟโบราณกลุ่มลูกค้าตัวเองเป็นใครจะขายกาแฟสดกลุ่มลูกค้าตัวเองเป็นใครอ่ะตัวเองต้องรู้นะ เออแล้วเพื่อที่ตัวเองจะได้เอาไปตั้งได้ถูกทำเลของตัวเองนึกออกไหมเออจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินทิ้งนะคะทำเลเนี่ยตกม้าตายกันหลายคนแล้วมาดามเปิ้ลบอกได้เลยว่าก่อนที่คุณจะหาทำเลกรุณาถามใจตัวเองก่อนว่าจะขายอะไร กลุ่มลูกค้าคุณเป็นใครคุณรู้หรือยังเนี่ยมันมีผลกับการขายของคุณทั้งสิ้นไม่ได้หมายความว่าคนเยอะแล้วคุณจะขายได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสามข้อที่มาดามสรุปมาให้เพื่อนๆเนี่ยข้อแรกก็คือคุณต้องเรียนรู้สูตรคุณจะเรียนรู้สูตรแบบฟรีๆตามช่อง YouTube ต่างๆตามเพจต่างๆได้หมดหรือคุณจะเรียนแบบเสียเงินเพื่อเอาความรู้เอาประสบการณ์จากคนต้นแบบของคุณน่ะเอามาเป็นพี่เลี้ยงคุณน่ะมาคอยบอกคุณมาคอยช่วยคุณเวลาที่คุณเจอปัญหาปัญหาน่ะอันนั้นคุณต้องยอมจ่ายตังค์อันนี้คุณต้องยอมรับนะมันเป็นค่าความรู้ของเขามันเป็นค่าประสบการณ์เขาทั้งหมดที่เราหาซื้อไม่ได้ เออ มันเขาเจออะไรมาบ้างอะพอเวลาคุณไปปรึกษาอะไรเขาเขาก็สามารถช่วยคุณได้ไง นี่ไงมันถึงต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ ข้อสองอุปกรณ์ในการเปิดร้านเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยมาดามก็ให้ดูแล้วเนี่ยมีแก้วชงแก้วตวงเนี่ยเออมีกระติกน้ำร้อนจะใช้แบบไหน อันนี้คร่าวๆเพื่อนๆทยอยซื้อก่อนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อตู้มเดียว ทยอยซื้อเอานะ ข้อสามทำเลเห็นไหมที่มาดามบอกอะทำไมบางคนไปตั้งทำเลดีดีคนเยอะๆแต่ขายไม่ได้ เพราะอะไรพฤติกรรมคนแถวนั้นมีส่วนกับเราทั้งสิ้น แล้ว สินค้าของเราไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายเขาไม่กิน คนแถวนั้นเขาไม่กินแบบของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองดูนะ ลองเอาสามข้อนี้ของมาดามเนี่ยลองเอาไปพิจารณาดูว่าเออเพื่อนๆจะจะไปในทิศทางไหนจะไปแนวไหน ก็สามารถเข้ามาปรึกษามาดามเปิ้ลได้นะคะ ถึงแม้ว่าไม่ได้เรียนกับมาดามหรือไม่ได้ซื้อสูตรกับมาดาม ก็ปรึกษาได้เข้ามาปรึกษาได้มาดามพร้อมให้ความแนะนำให้ความรู้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดอยากเรียนอยากรู้ลึกกว่านั้น มาดามก็มีทั้งคอร์สเรียนชงกาแฟออนไลน์ซึ่งเรียนในกลุ่มปิด Facebook นะคะ หรือสนใจจะซื้อเป็นเล่มอย่างนี้ก็มีมีให้เพื่อนๆนะคะโอเคเนาะอ่ะมาดามมาให้ความรู้คร่าวๆกับเพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาดูตรงไหนไม่เข้าใจเข้ามาสอบถามได้เลยนะวันนี้คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ